ด่วนเก่งลายพราง เชื้ออาจลงปอดล่าสุดต้องอยู่ในความดูแลแพทย์ใกล้ชิด ต้องบอกว่าเหล่าบรรดาโซเชียลต่างส่งกำลังใจ จากกรณีที่ก่อนหน้านี้เก่งลายพราง นั้นได้เข้าพิธีมั่นแฟนสาว น้องจอย ไปหมาดๆแต่หลังจากนั้นก็เก่งลายพราง นั้นได้ออกมาโพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัวว่าภรรยาสาวหน้าคมหยา น้องจอย ต้องติดเชื้อโควิด-19 ขณะตั้งท้อง และในเวลาต่อมาเก่งลายพรางก็แจ้งข่าวว่าติดเชื้อโควิด-19 ด้วยเช่นกัน และในเวลาต่อมาเก่งลายพรางอาการน่าเป็นห่วงหลังติดโควิด-19 ล่าสุดต้องใส่ออกซิเจน โดยทางด้านภรรยาเก่งลายพรางก็ได้โพสต์รูปภาพล่าสุดและได้ระบุข้อความว่า อัปเดตอาการพี่เก่งนะคะ ตอนนี้ต้องให้ออกซิเจนมีอาการหายใจไม่สะดวกไข้ขึ้นเล็กน้อย ยังไงก็ต้องดูแลกันไปให้ดีที่สุดเราสองคนจะไม่ทิ้งกันไปไหนแน่นอน และล่าสุดภรรยาเก่งลายพรางเผยอาการล่าสุดเชื้ออาจลงปอดต้องอยู่ในความดูแลแพทย์ใกล้ชิด โดยภรรยาเก่งลายพรางได้โพสต์ระบุเคความว่าอัปเดตอาการของพี่เก่งนะคะ ตอนนี้อยู่ในความดูแลของคุณหมออย่างใกล้ชิดอย่างที่พี่เก่งได้ออกมาพูดเชื้ออาจจะลงปอด แต่ยังไงต้องรอคุณหมอตรวจตอนเย็นอีกทีค่ะ เป็นห่วงมากเดี๋ยวมีอะไรคืบหน้าจะมาอัปเดตเป็นระยะระยะนะคะ ทั้งนี้หากอาการมีความคืบหน้าอย่างไร เราจะรีบนำเสนอข่าวให้ทราบทันที